พยายามยีหัวกุ้งหน่อยนะครับเพื่อให้มันออกมานะนี่ ผัดแค่ให้พอโหระพานะครับ สลดซะหน่อยก็พอแล้ว สวัสดีครับกัปตันบ้านนอกนะครับเช้าเช้าเข้าครัววันนี้เสนอเมนู กุ้งผัด โหระพา นี่ก็จะเป็นกุ้งขาวนะครับส่วนผสมก็จะมี พริกชี้ฟ้าแดง มีใบมะกรูดฉีกนะครับมีโหระพา พริกสดกระเทียมนี่เดี๋ยวเราไปโขลกนะครับ มี น้ำเปล่า ผงชูรสน้ำตาลทรายนะครับมีซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสหอยนางรมครับ เราจัดการกุ้งก่อนนะครับ เราจะตัด แยกหัวนะครับไว้นะครับ แล้วก็แกะ เอาเปลือกออก หัวแยกไว้ ตัวนี้เราจะแกะเปลือกให้เหลือส่วนหางไว้นะครับ เพื่อความสวยงามอย่างนี้ ผมต้องการมันจากส่วนหัวเนี่ยนะครับ เราเลยต้องแยกส่วนออกมานะนี่โห แดงๆเลย เราก็ผ่าหลังกุ้งกันนะครับ ผ่าลึกๆเลยนะครับ แล้วก็เอา เส้นดำสิ่งสกปรกเขาออก ครับ นี่ การผ่าหลังเนี่ยนอกจากจะทำความสะอาดง่ายแล้วก็สวยงามแล้วเนี่ยมันจะช่วยให้ สุก เร็วด้วยนะครับแล้วก็ทั่วถึงกัน ผมจะโขลกประมาณนี้นะครับใครสะดวก แบบละเอียดก็เชิญได้เลยครับตามความชอบของเรา พริกกระเทียมโขลกก่อนเลยนะครับอันดับแรก ผัดให้หอมนะ แล้วเราก็เอาหัวกุ้งของเราครับลงไปผัดก่อน พยายามยีหัวกุ้งหน่อยนะครับเพื่อให้มันออกมานะนี่ นะครับ นี่โอ้โห ออกมาละ กลิ่นหอมจะเปลี่ยนไปอีกแบบเลยทันทีนะครับ มันกุ้งนี่เรื่องความหอมเรื่องความ อร่อยของเขานี่คือสุดยอดไปแล้วนะครับ ดูให้สุกเลยนะ เฉพาะหัวนะครับ ตัวกุ้งเนี่ยเราจะผัดไม่นานนะ เพราะว่ากุ้งถ้าเรา ใช้เวลานานมันจะแข็งครับ ใส่กุ้งแล้วลงไป เราเริ่มปรุงรสเลยนะครับ ซอสหอยนางรม แรก ซีอิ๊วขาว นิดนึง น้ำตาลทรายนิดหน่อยนะครับ ตัดเค็ม ผงชูรสครับ น้ำเปล่าของเรานะครับหรือใครมีน้ำซุปก็จะดีเลยนะครับนิดหนึ่ง พริกชี้ฟ้าแดงครับ เนื้อกุ้งไม่ต้องสุกมากแค่พอเปลี่ยนสีนะครับใช้ได้แล้วนะครับ ก็ ใบมะกรูดฉีกกับโหระพาของเราใส่ลงไปเลย ผัดแค่ให้พอโหระพานะครับ สลดซะหน่อยก็พอแล้วนะครับ นี่ เรียบร้อยแล้วครับ กุ้งผัดโหระพานะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องกัปตันบ้านนอกกันด้วยนะครับเราพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ หอมมากข้าวสวยร้อนๆต้องมาแล้วงานนี้